สวัสดีครับ วันนี้ผมจะใช้ CorelDRAW อธิบายเรื่องทฤษฎีของ Pythagorus นะครับ Pythagorus นะครับ เกี่ยวกับการหาพื้นที่ของ ด้านของสามเหลี่ยมนะครับ มุมฉาก วันนี้ผมจะเริ่มด้วยเครื่องมือ Table ทู นะครับ กำหนดเป็น ห้า บล็อกนะครับ แล้วก็ ปรับให้ Space มันเป็นศูนย์นะครับ ความห่างระหว่างบล็อกนะครับ เพื่อที่เวลาแตกออกมามันจะเป็นบล็อกๆนะครับ Break apart นะครับ ทีนี้เราก็ ungroup ดึงตัวสี่เหลี่ยมออกมาทิ้งไป ลบทิ้งไป ทีนี้เราจะได้เป็นบล็อกๆนะครับ แล้วผมก็ จับลงมาเลื่อนเป็น สี่บล็อกนะครับ แล้วก็เลื่อนเป็น สามบล็อก นี่จะกรุ๊ปไปนะครับ เราเอา เราเปิด snap to object ไว้นะครับ แล้วก็จับที่โหนด ด้านนี้เป็นด้าน สามเหลี่ยม มุมฉากนะครับ จากนั้นเราก็จับโหนดมาไว้ที่นี่ แล้วคลิก ย้ายจุดหมุนไว้ที่โหนด แล้วก็ คลิกสองทีนะครับ เลื่อนออกมา อันนี้คือรูปของ การอธิบายนะครับ สูตร ทฤษฎีของ Pythagorus ก็คือ พื้นที่ ของ สี่เหลี่ยม ที่อยู่มุมของสามเหลี่ยมเนี่ย มุมฉากสองอันรวมกันจะได้เท่ากับ พื้นที่ของด้านตรงข้ามนะครับ อย่างอันนี้มี ยี่สิบห้าบล็อกนะครับ ได้มาจากห้าคูณห้านะครับห้าบล็อกคูณห้าบล็อกได้ยี่สิบห้า ส่วนอันนี้จะ เท่ากับ เก้าบล็อก สามคูณสามได้เก้านะครับ ส่วนอันนี้จะเท่ากับ สิบหกบล็อก สี่คูณสี่ สิบหกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเราต้องการหาด้านเดียว ด้านเดียวก็คือสี่ใช่ไหมครับ สมมุติเราคิดที่ถึงอันนี้นะครับ ด้านเดียวก็คือสี่ สี่นี่เป็นมาจากอะไร สี่มาจากสี่คูณสี่นะครับ ได้สิบหก ตัวเลขนี้ก็คือจึงเป็นตัวเลข ยกกำลังสองนะครับ เดี๋ยวผมจะแทนค่าด้วย A ของ ด้าน A นะครับ แล้วก็ด้าน B ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากนี้เราจะ ตั้งเป็นด้าน ด้าน C นะครับ เราก็จะได้สูตรคำนวณนะครับ สูตรคำนวณก็คือ b บวกด้วย a จะเท่ากับ c แต่ตัวนี้จะเป็นทุกตัวนี้จะเป็นยกกำลังสอง ทีนี้ เราเราต้องการ อันนี้เป็นเป็นสูตรของ Pythagorus นะครับ ทีนี้เราทราบ ฝั่ง A กับฝั่ง C นะครับ แต่เราไม่ทราบฝั่ง B เราต้องการหาฝั่ง B นะครับ สูตรคำนวณของเขาก็คือ เราจะเอา B วางไว้นะครับ โยก เราจะโยกตัว A มาไว้ฝั่ง C นะครับ เพราะว่าเรารู้ A นะครับ A พออยู่ฝั่งนี้ถ้าย้ายมาอยู่ฝั่งนี้จาก A บวกก็กลายเป็น A ลบนะครับ ทุกอันทุกอันยังเป็นยกกำลังสองอยู่นะครับ ทีนี้เราต้องการทราบค่า b อย่างเดียวโดยไม่เป็นด้านเดียวว่างั้นเถอะ ก็คือ เอาตัวย่อยออกมา ไม่ใช่เอาตัว square root สองเนี่ย ลัก ยกออกมา ย้ายมาฝั่งนี้นะครับ เราจะแทนด้วยเครื่องหมาย square root นะครับ สูตรหาค่า b ก็คือตัว square root สี่ ยกกำลังสองลบด้วย a ยกกำลังสอง ทีนี้เรามาดู ค่าที่ สมาชิกถามมานะครับ บอกว่าทราบค่า a ค่า a ก็คือความสูงของ ตัวสามเหลี่ยมนะครับ หนึ่งร้อยนะครับค่า a เราก็เอาตัวหนึ่งร้อย นะครับส่วนค่า c นี่ เท่ากับสี่ร้อยที่บอกมานะครับที่คุณภูบอกมานะครับ สี่ร้อย เราก็คำนวณก็คือ เอาสี่ร้อยยกกำลังสองก็คือเอาตัวสี่ร้อยคูณสี่ร้อยนะครับ จะเท่ากับ สี่ สี่สิบหกแสนหก เอาหนึ่งร้อยก็คือ A ยกกำลังสองนะครับหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย ได้ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยได้หนึ่งหมื่น สี่ร้อยคูณสี่ร้อย ได้แสนหก จากนั้นเราก็เอาแสนหกลบ หนึ่งหมื่นก็จะเหลือ แสนห้า จากนั้นเราก็เอาตัวแสนห้านี้ครับ ก็คือผลของ c ยกกำลังสองลบด้วย a ยกกำลังสองนะครับ เอามาถอดรูท ค่าเขาก็จะได้เท่ากับนะครับ b b ตัวนี้ จะเท่ากับ แสนห้า ถอดรูทออกมา เราเครื่องคิดเลขคิดเลยครับ แสนห้า ถอด square root ออกมาจะได้เท่ากับ สามแปดเจ็ดจุดสอง เก้าแปดสามสามสี่หก นะครับ อันนี้ก็คือด้านของฝั่ง B นั่นเองนะครับ A หนึ่งร้อย C สี่ร้อย ด้าน B จะเท่ากับ สามแปดเจ็ดจุดสองเก้า นะครับ ก็คือแสนห้าถอดรูทมานั่นเองนะครับ ถ้าเอาตัวสามแปดเจ็ดเนี่ยคูณคูณด้วยตัวสามแปดเจ็ดเนี่ย เอาสองเลขเนี่ยคูณกันปุ๊บมันก็จะได้แสนห้าก็คือตัวนี้เป็น เลข รากที่สองนะครับ ขอบคุณครับ